ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆ 2 เรื่องนะครับผม ซึ่งจริงแล้วทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเสียงของนักร้องหรือเสียงร้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการ mix เพลง โอเค เคสที่ 1 ครับ ผมทำการ Mastering เพลงให้ลูกค้าหรือศิลปิน 1 คนนะครับผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็มี interface 3ตัวที่ผมอยากจะทดลองว่าเอ๊ะอันไหนมันเสียงดีกว่า ถ้าเกิดใครติดตามผมมาบ้างเนี่ยก็จะทราบว่าต่อให้เราเอาไฟล์เดียวกันเนี่ยมา bounce นะครับผ่าน interface 3ตัวนะครับผมถึงจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับผมก็คือจะ bounce แบบ real time หรือจะแบบกดปุ๊บให้มันคำนวณเลยก็แล้วแต่เนี่ยไอตัว driver ของแต่ละ interface มันจะมีผลต่อเสียงด้วยนะ3 interface ถ้าเรานำมา bounce เพลงเดียวกันเนี่ยก็จะเกิด3 character ดีผมก็ bounce เสร็จปุ๊บส่งไปให้ลูกค้าหรือศิลปิน ผมถามว่าชอบแบบไหนลองบอกผมนะเขาเลือกกลับมาครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่าอันไหนเป็นอันไหนเพื่อความชัวร์ผมก็ใส่เป็น A B C เฉยผมชอบแบบ C ปุ๊บผมถามว่าทำไมเลือกแบบ C คุณฟังจากอะไรสำหรับส่วนตัวเราเวลาคน mix mastering เราก็จะคิดถึงแบบเสียงแหลมย่านต่ำมันตึบไหมนู่นนั่นนี่เขาบอกคิดไม่ยากหรอกครับพี่เปิดฟังข้างในปุ๊บได้ยินเลยว่าเสียงร้องอันไหนเพราะกว่านะครับผมโอเคนี่คือเคสที่1นะครับผมเคสที่ 2 เกิดขึ้นกับผมเองในฐานะคนฟังมีศิลปินคนหนึ่งที่ผมติดตามอยู่ปล่อยซิงเกิลใหม่ปุ๊บอ่ะเราก็เปิดฟังทันทีเปิด MV ปุ๊บโอ้โหภาพสวยมาเสียคมชัดเสียงแหมมีความตึบสนุกสนานบิ้วขึ้นมาเลยพอเริ่มเข้าเสียงร้องปุ๊บเอ๊ะมันดูเล็กๆเบาๆไปนิดนึงแต่โอเคไม่เป็นไรนะเราก็ตั้งใจฟังไปนะเปิดเนื้อไปด้วยก็ฟังไปเรื่อยเดี๋ยวท่อนฮุกจะเป็นไงเดี๋ยวรอดูถึงท่อนฮุกปุ๊บมันก็ยังรู้สึกว่าเล็กๆนะผมได้ยินไม่ชัดในฐานะคนฟังหรือเป็นแฟนคลับมันก็รู้สึกว่าไม่สะใจจริงอยากได้ยินเสียงที่มันชัดๆกว่านี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งสุดท้ายคนเราฟังอ่ะเราก็อยากจะเสพเสียงร้องนั่นแหละเราถึงจะเสพเพลงได้ดีที่สุดฝากไว้ครับผม